สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน จากการที่ ยู สิบเจ็ด ของเรานะครับลงสนามเมื่อคืนนี้นะครับ ผลงานของโค้ชมาโค ก๊อกเคิลนะครับก็ถือว่าออกมาดีครับชนะไปสี่ประตูต่อศูนย์ แต่ผมเห็นอย่างหนึ่งก็คือ รูปแบบการเล่นดีครับระบบ นะครับในการเล่นดีมาก แต่ทีนี้ผมมองย้อนไปถึง ยู สิบเจ็ด ในรุ่นของเสื้อเด็ดนะครับซึ่งมีฝีเท้าจัดจ้านและมีความสามารถเฉพาะตัวสูงนะครับทำให้แฟนบอลไทยเกิดความหวังทั้งประเทศ แต่เราก็ไปเจอกำแพงตอนที่เราไปแข่งที่แชมป์ชาติเอเชียรอบสุดท้าย นะครับ ทีมของมาโค ก๊อกเคิลเนี่ยผมคิดว่านะก็เป็นทีมที่ดีครับสนับสนุนน้องๆนะตัวนี้ต้องต้องขอยกไว้ในจุดหนึ่งก็คือให้กำลังใจนักเตะไทยนะครับ แต่ผมเล็งเห็นว่าถ้าเกิดไปเจอในรอบสุดท้ายของเอเชียเนี่ยเราจะไปเจอตัวผู้เล่นที่สูงใหญ่กว่าครับอย่างอุซเบย์อย่าง ทีมในตะวันออกกลางแล้วเจอตัวผู้เล่นที่แข็งแกร่งมากๆอย่างญี่ปุ่น แล้วก็เกาหลีตัวนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่มัน ผมบอกไว้เลยครับว่ามัน มันห่างกับเราเยอะ นะครับมันห่างกับเราเยอะการที่เราจะเอาไปชนะเขาได้เนี่ยแล้วผ่านเข้าไปรอบสุดท้ายฟุตบอลโลกเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่เราต้องช่วยกันให้กำลังใจอย่างสูงนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่ครับ ในช่วงนี้นะมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนักเตะลูกครึ่งกันเยอะ ผมเชื่อนะครับว่าแอนโทนี ฮัดสันเนี่ยจะมีการ ดึงนะครับนักเตะ ที่มาจากต่างประเทศเพิ่มเติมแน่นอน แต่ทีนี้การดึงลักษณะนั้นเป็นการดึงในลักษณะประเมินครับประเมินไปเรื่อยๆเสริมทัพไปเรื่อยๆนะครับโดยที่จริงปัญหาของทีมของแอนโทนี ฮัดสันเกี่ยวกับอายุนะมันมีครับเพราะว่านักเตะประมาณเกือบครึ่งหนึ่งนะคือนักเตะที่อายุ ถ้าพูดกันตามหลักเกณฑ์เนี่ย ไม่ไม่ใช่นักเตะรุ่นที่จะไปฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ ซึ่งควรจะเป็นเป้าหมายของสมาคมเลยในระยะนี้นะครับเพราะว่า ฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก เราพลาดไปแล้วครับก็เหลือ สองพันสามสิบ นี่แหละครับที่เราพอจะมีความหวังได้ในการเดินทางไปสู่จุดเป้าหมายเพื่อจะขับเคลื่อนฟุตบอลไทยให้ดีขึ้นนะครับ ผมพูดถึงเรื่องเงื่อนเวลานะครับจริงๆแล้วในรายการผมมีบทสรุปทั้งหมดแล้วนะครับ เพื่อนที่ติดตามฟังผมมาจะรู้ว่าต้องเตรียมทีมสำหรับไปฟุตบอลโลกห้าปีนะครับและในการเตรียมทีมนั้นจะต้องใช้นักเตะอายุตั้งแต่สิบกว่าปีนะครับจนถึงอายุยี่สิบเป็นต้น ในการเข้ามาร่วมทีมแล้วก็ทีมโปรดังกล่าวจะต้องมีการตัดเกรดในระดับสโมสรระดับโลกไล่เรียงลงมาอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม โดยใช้นักเตะที่มีเกรดระดับสูงที่เราต้องการสู่เป้าหมายนะคือระดับเอเชียระดับโลกเนี่ย นะครับสโมสรนั้นจะต้องอยู่นะครับ ในพื้นที่ฟุตบอลที่มีความแข็งแกร่งจริงๆเข้ามาในทีมชาติชุดใหญ่ไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือหลักการหลักการใหญ่เลยนะครับ อันนี้คือเรื่องที่ใหญ่ที่สุดของการสร้างทีมชาติชุดใหญ่และต้องไม่เอามาปะปนกับนะครับ ทัวร์นาเมนต์ที่แข่งขันกันภายในพื้นพื้นที่ของเราหรือท้องถิ่นอย่าง เอ เอฟ เอฟ นะครับหรือ ทัวร์นาเมนต์สมัครเล่นอย่างโอลิมปิกนะครับหรือทัวร์นาเมนต์การพัฒนาต่างๆเนี่ยจะต้องตัดออกไปเลยเพราะว่าพื้นที่ของ ทัวร์นาเมนต์ major นะครับอย่างชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียหรือฟุตบอลโลกเนี่ยเป็นทัวร์นาเมนต์ระดับอาชีพครับเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ open นะคือเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ไม่จำกัดรุ่นไม่จำกัด นักฟุตบอลนะครับ คือพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นแบบสโมสรเนี่ยก็คือสามารถซื้อตัวมาได้โดยอิสระ นะครับไม่จำกัดตัวผู้เล่น แต่ถ้าเป็น nation หรือทีมชาติเนี่ยก็คือต้องใช้นักเตะที่เป็นชาตินั้นๆนะ นะครับไม่จำกัดสโมสรไม่จำกัดอะไรเลย นะครับส่วนในข้อที่สองการพัฒนาจะมีข้อจำกัดว่าเรามุ่งเน้นที่จะสร้างเด็กภายในของเราเพื่อที่จะก้าวขึ้นสู่ระดับอาชีพ นั่นแหละครับคือความแตกต่างแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าข้อหนึ่งเรานะครับในการเหยียบพื้นที่ของ การแข่งขันทัวร์นาเมนต์ major อยู่ตอนนี้คือชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียนะที่จะเจอเติร์กเมนิสถานเนี่ยเราเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลกนะครับในรอบคัดเลือก ซึ่งเราต้องใช้เวลาห้าปีนับไปแล้วตอนนี้มันเหยียบเข้าไปถึง ถึงเกือบปีนึงแล้วครับที่มันเสียเวลาไปนะครับ ตรงนี้นะครับเราต้องใช้นักเตะที่มีโปรไฟล์สูงสุดในโลกนี้นะครับของเราอะ มาเพื่อเตรียมแข่งขันกับชาวโลกเขา จุดนี้เนี่ยจะมาลังเลหรือจะมาเอาบริบทของการพัฒนาภายในขึ้นเราของเราขึ้นมานะครับ เกี่ยวข้องกับทีมชาติชุดใหญ่ของเราไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเรารักษาระเบียบวินัยตรงนี้ไม่ได้เนี่ยเราไปไม่ได้นะ แล้วนะครับกำแพงที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้ของประเทศไทยของเราเกี่ยวกับฟุตบอลก็คือ เรื่องคำว่าลูกครึ่งหรือไม่ลูกครึ่ง นะครับมีการตั้งกวนตั้งก๊ก นะครับ ชอบลูกครึ่งอวยลูกครึ่ง ผมถามจริงนะครับ ไอไอไอเรื่องที่เป็นดราม่าแบบนี้เนี่ยท่านเอามาปะปนกับการทำทีมชาติชุดใหญ่ได้อย่างไร นะครับเป็นการสร้างกระแสเพื่ออะไรครับ ไอ้ที่ว่าลูกครึ่งหรือไม่ลูกครึ่งเนี่ย นะครับ เพื่อนที่ติดตามช่อง ภคินชาแนลมาตลอดนะครับเป็นปีเนี่ยจะรู้ว่าผมพูดเกี่ยวกับพรบสัญชาติปี สองพันห้าร้อยแปด มาตลอดว่านักเตะที่เราเรียกว่าลูกครึ่งนี่คือนักเตะไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนท่านเลยครับ ไม่มีอะไรแตกต่างจากท่านเลย แล้วในมิติความคิดลึกๆนะในเชิงมนุษยวิทยาเนี่ยท่านคิดได้อย่างไรครับ ว่านักเตะลูกครึ่งไม่ใช่เด็กไทยที่จะมาเตะฟุตบอลไทยในทีมชาติไทยได้ ท่านคิดออกมาได้อย่างไร ทำไมความคิดแบบนี้มันไม่สิ้นสลายไปจากความรู้สึกของคนไทย นะครับที่มีจิตใจคับแคบสักทีครับ นี่ไงครับเป็นเรื่องใหญ่จริงๆนะเรื่องลูกครึ่งใครบอกว่าเรื่องเรื่องไม่ใหญ่ครับ มันเป็นเรื่องใหญ่มากที่เราไม่ก้าวไปสู่นะครับโลกยุคใหม่ ทุกวันนี้ผู้ชายก็แต่งงานกับผู้ชายจดทะเบียนสมรสได้แล้วครับ ผู้หญิงก็ผ่านกฎหมายมาแล้วนะสามารถแต่งงานกันได้จดทะเบียนสมรสกันได้แล้วครับ เราสามารถไปยุโรปได้ภายในไม่กี่ชั่วโมงนะด้วยด้วยสายการบินต่างๆเราสามารถนะครับต่อต่อสายคุยกับลูกเรานะครับที่สหรัฐอเมริกาหรือในยุโรปได้ภายในการ พูดง่ายๆว่าเหมือนเดินเปิดประตูบ้านไปเจอกันเห็นหน้ากันคุยกันคุยกันทั้งวันทั้งคืนก็ได้ครับ แล้วแล้วสิ่งต่างๆนะเรื่องภาษาเนี่ยก็ไม่เป็นประเด็นแล้ว นะครับทุกวันนี้มีเทคโนโลยีนะสามารถแปลภาษานะ ระบบ translate แปลภาษาเนี่ยสามารถเสียบหูฟังฟังได้เลยว่าเขาพูดว่าอะไร ไม่มีกำแพงใดๆทั้งสิ้นแล้วครับ และตอนนี้มิติที่อยู่ในจิตในใจของเราเนี่ยซึ่งไม่ยอมพัฒนาเนี่ย มาพูดกันเรื่องลูกครึ่งลูกครึ่งมาพูดกันเรื่องว่ามีปัญหาด้านภาษา นะครับ แล้วแล้วแล้วเราก็ยังมีจิตใจที่ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อการก้าวไปของการพัฒนาฟุตบอลเนี่ย ไอ้เรื่องข้อที่หนึ่งเนี่ยอย่ามาปนกับข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองผมจะพูดอยู่แต่ตอนนี้ผมไม่พูดเพราะว่ามันไม่ใช่เหตุฉุกเฉิน ต้องกราบเรียนนะข้อที่สองยังไม่ใช่เหตุฉุกเฉิน เหตุฉุกเฉินมันอยู่ที่ข้อที่หนึ่งคือทีมโปรเนี่ย มันเป็นเหตุฉุกเฉินเพราะว่าเราต้องเตรียมทีมห้าปีนี่เราใช้เวลาเสียมาแล้วนะ นะครับห้า ห้าแมตช์ในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์รวมเวลากันแล้ว เก้าถึงสิบ เดือนแล้วครับ ที่เราเสียเวลาไปกับความไม่เข้าใจอ่ะ ทำให้ทีมโปรไม่เกิด ทำให้เราเสียเวลาการเตรียมทีมเพื่อจะไปวัดดวงไปสู่ฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ เราเสียเวลาไปแล้วครับให้ท่านท่านฟังผมให้ดีนะ อันนี้คือเหตุผลในข้อที่หนึ่งซึ่งมันฉุกเฉินมาก นะครับไอ้ฉุกเฉินตรงนี้เราต้องรีบแก้ไข และตอนนี้แอนโทนีฮัสซันและสมาคมกำลังไป ไปในลักษณะลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆดึงนักเตะยูยี่สิบสามขึ้นมาบ้างดึงนักเตะภายในเราขึ้นมาบ้าง เสริมนะครับแน่นอนครับแอนเดอร์สคอกมามาแน่แต่การเสริมดังกล่าวเสริมไม่ค่อยเสริมนี่แหละ นะครับผมเห็นใจนะว่าต้องการทำผลงานไปด้วยแต่ทำไมเราไม่แยกออกล่ะครับ ชัดๆเลยทีมโปรก็เอาไว้แข่งกับเติร์กเมนิสถานครับส่วนทีมที่จะแข่ง เอ เอฟ เอฟ หรือทีมที่จะแข่งกับ นะครับในทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องต่างๆเนี่ย ที่มันไม่เกี่ยวข้องกับ นะครับทัวร์นาเมนต์เมเจอร์เนี่ย ก็ใช้ไปสิครับนักเตะที่ท่านอยากจะทำ ฟุตบอลในในอุดมคติท่านเนี่ย ถ้าไม่ตัดออกเนี่ยจบเลยนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งอ่ะ ผมให้กำลังใจตลอดนะแต่ผมต้องขอ ขอพูดในสิ่งที่มันตรงๆก่อนถ้าผมไม่พูดในสิ่งตรงๆอะไรจะเป็นบรรทัดฐานในอนาคตล่ะครับ ส่วนในข้อที่สองไงที่ที่คนอยากทำเหลือเกินนะไอ้พัฒนาภายในเนี่ย ผมจะผมผมจะจะกราบเรียนอย่างนี้นะครับ ข้อที่สองในการพัฒนาภายในเนี่ย คลิปนี้ผมจะขอเว้นข้อที่หนึ่งนิดนึงนะ เห็นเห็นช่องภคินชาแนลไม่พูดเรื่องข้อที่สองเนี่ยอย่าคิดว่าผมไม่มีนะ ข้อที่สองความผิดพลาดที่ร้ายแรงที่สุดก็คือการปลดโค้ชนิชิครับ โค้ชนิชิไปอยู่ผิดที่ผิดทางเนี่ย น่าจะให้ท่านมาอยู่ในข้อที่สองคือการพัฒนาภายใน ให้เป็นประธานเทคนิคทางด้านการพัฒนาภายในก็ได้หรือเป็นโค้ชทีม ยู ยี่สิบสาม ก็ได้ แต่เมื่อฟุตบอลโลกเราสามารถติดลมไปใน การแข่งขันรอบสุดท้ายแล้วต้องดึงโค้ชอิชิเข้าไปคุมทีม โค้ชแอนโทนีฮัสซันก็คุมทีมได้ครับ แต่ หลายคนก็เชื่อมั่นแตกต่างกันแต่ผมดูอิชิมานานแล้วอิชิคุมได้ครับในการไปฟุตบอลโลก แต่ประเด็นมันคืออิชิชอบการพัฒนาเยาวชนอย่างมากเลย และแนวทางนี้มันจะมันเกิดเกิดขึ้นได้หลังจากที่เราไปฟุตบอลโลกแล้วเท่านั้นครับ เพราะว่าญี่ปุ่นไปฟุตบอลโลกเสร็จเขาถึงพัฒนาภายในได้สำเร็จ นะครับแต่เรายังไม่เหยียบพื้นที่ฟุตบอลโลกเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งจึงเป็นหัวใจนะครับ เป็นเรื่องที่ซีเรียสมากๆเกี่ยวกับทีมชาติไทยในการที่พัฒนาให้มันประสบความสำเร็จเนี่ย ผมจึงย้ำในข้อที่หนึ่งคือ core priority ข้อที่หนึ่งคือการทำทีมชาติไทยให้แข็งแกร่งที่สุด ด้วยระบบทีมโปรในญี่ปุ่นเขาใช้ระบบ นะครับ Project ดี เอ็น เอ ในการดึงนักเตะ ส่งนักเตะออกนอกแล้วดึงนักเตะเข้ามา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เขาวัดลำดับตามระดับสโมสรอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมเราต้องทำทันทีและไม่มีข้อแม้ครับและไอ้เรื่องลูกครึ่งไม่เรื่องลูกครึ่งมันมันประเด็นยิบย่อยมันประเด็น ที่มันเล็กมากที่ไร้สาระที่สุดที่คับแคบที่สุดครับ ที่ผมไม่อยากจะพูดถึงพูดไปเลยครับลูกครึ่งเป็นคนไทยอ่ะ เขาเล่นดีเขาอยู่ในสโมสรใหญ่ๆเราอย่าเอาวิธีคิดแบบไทยๆไปประเมิน มันพังพินาศมาห้าสิบปีเราก็รู้ๆกันอยู่ครับ เรารักเด็กของเราเรารักลูกๆของเราเราเข้าใจแต่ประเทศชาติต้องมาก่อนนะครับ ฟุตบอลไทยต้องมาก่อนความรักส่วนตัวนะครับ การพัฒนาภายในในข้อที่สองอยากจะรู้กันมากนะใช่ไหมครับถ้าผมมาพูดถึงเรื่องพัฒนาพัฒนาเนี่ยทีมชาติไทยชุดใหญ่พังเนี่ยการพัฒนาจะมีประโยชน์อะไรล่ะครับ ไม่มีเงินเข้ามานะ ไม่มีใครเชื่อถือนักเตะไทยอ่ะ เราจะพัฒนากันเพื่ออะไรเหรอครับมันไปไม่ได้ครับ ก่อนอื่นต้องเหยียบพื้นที่ฟุตบอลโลกให้ได้ก่อนครับ อันนี้คือวาระแห่งชาติเลย นะครับต้องทำทีมโปรก่อนครับอันดับแรกเลย การพัฒนาภายในนะครับ ในระบบ Japan Way คือระบบที่ดีที่สุดในโลกแล้วสำหรับการพัฒนา นักกีฬาภายในนะครับของเอเชียตะวันออกไกลอย่างเรา ไม่มีระบบใดจะสามารถพัฒนาเด็กเราได้ดีเท่ากับ Japan Way คือการพัฒนาทัศนคติของเด็กตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่อายุยังไม่ถึงสิบขวบ นะครับหกปีเจ็ดปีแปดปีต้องพัฒนาภายในให้เกิดความคุ้นชินภายใน นะครับต้องนะครับทำให้คุณพ่อคุณแม่มีทัศนคติดีต่อฟุตบอล แล้วนะครับต้องไม่เขาเรียกว่าสร้าง comfort zone หรือต้องไม่ spoil เด็ก นะครับทำการพัฒนาเด็กไปนะครับทำให้เด็กคุ้นชินกับความวิริยะอุตสาหะ ตั้งแต่เด็กๆมีความรักต่อฟุตบอลให้ฟุตบอลเป็นชีวิตส่วนหนึ่งของชีวิตเด็กๆต้องทำตั้งตั้งแต่ตอนเป็นวัยเด็กครับแล้วต้องพัฒนาขึ้นมาสู่จุด นะครับที่มีลำดับหนึ่ง สอง สาม สี่ซึ่งระบุไว้ใน Japan Way เรียบร้อยแล้วหรือจะใช้ระบบของโค้ชเฮงวิทยาเหล่าหกูลก็ได้ นี่คืออยู่ในข้อที่สองซึ่งทางทางโค้ชวิทยาท่านศึกษามาดีแล้ว แต่สิ่งที่โค้ชวิทยาศึกษามาไม่ใช่ Japan Way ครับนั่นคือการพัฒนาภายในข้อที่สองคือการพัฒนาภายในหรือเยาวชนของเรา เพื่อมุ่งขึ้นสู่นะครับในระดับทีม อาชีพในสโมสรต่างๆเราต้องแยกแยะ ทีมสโมสรกับทีมชาติออกจากกันนะว่ามันไม่เหมือนกัน การใช้โค้ชมากำหนดทิศทางสโมสรทำได้แต่ทีมชาติทำไม่ได้การพัฒนาภายในคือการรวมนะครับแนวคิดรวมสรรพกำลังรวมแอนโทนีฮัดสันรวมโค้ชอิชิเข้ามาทำการพัฒนาอย่างเข้มข้นภายในของเราเนี่ยให้เด็กไทยมีความแข็งแกร่งที่สุด นะครับรวมทั้งมาโคก็เคิลก็อยู่ในหมวดนี้ ต้องมานะครับผสมปนเปกันเนี่ยให้มันเป็นแนวทางเดียวกันให้แข็งแกร่งที่สุดเพื่อจะส่งเด็กไทยขึ้นไปสู่สายอาชีพครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ผมไม่พูดตรงนี้เพราะว่า ในระบบการพัฒนาภายในมันเป็นเรื่องของโค้ชไม่ใช่เรื่องของผม ผมต้องให้เกียรติโค้ชครับ โค้ชมีความสามารถและรู้เรื่องฟุตบอลมากกว่าผมก็ต้องพัฒนาตรงจุดนี้ให้เด็กเราสามารถ ขึ้นไปสู่การเล่นลีกอาชีพที่สูงสุดถึงลีกอังกฤษให้ได้ นั่นคือข้อที่สองครับ แล้วไทยลีกของเราเนี่ย จะได้รับผลประโยชน์จากการพัฒนาตรงจุดนี้และไทยลีกของเราจะต้องส่งเสริมการพัฒนาภายในในอุดมคติแบบนี้ด้วย อันนี้คือข้อที่สองนะไม่เกี่ยวกับทีมชาติชุดใหญ่เลยนะครับไอ้ที่เราทำกันทั้งจักรวาลตอนนี้ในประเทศคือการพัฒนาภายในในข้อที่สองครับแต่ทีมโปรไม่มีเลยครับ ทีมที่ไปแข่งขันกับชาวโลกไม่มีตอนนี้แอนโทนีฮัดสันทำทีมอ่ะก็เป็นทีมเดาครับเดาว่าจะสู้เขาได้เฉยแต่ผมเชื่อแอนโทนีฮัดสันรู้ว่าจะต้องดึงแอนเนียสคอกมาจะต้องดึงเจ้าแบงก์กลับมาเพื่อจะไปสู้กับชาวโลกเขาแต่การดึงลักษณะนี้ผมฟันธงไปแล้วว่ามันจะไม่ทันแล้วครับถ้าเราไม่ตัดเยื่อใยนักเตะภายในที่เราดึงแบบไม่มีโปรไฟล์ดีพอเนี่ยขึ้นมาสลับติดกับทีมชุดใหญ่อย่างเอื้ออาทรเหมือนการทำทีมภายในข้อที่สองผมต้องบอกแล้วว่าทีมชาติชุดใหญ่จะต้องตัดขาดจากข้อที่สองโดยเด็ดขาด เหมือนทีมชาติญี่ปุ่นที่เขาไม่ใจอ่อนกับเจลีกเลยเขาใช้นักเตะจากยุโรป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และในข้อที่หนึ่ง Continuity เราจะต้องทำการดึงนักเตะจากสโมสรที่ดีที่สุดของโลกตัดเกรดออกมานะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มทีม ไม่มีข้อแม้ครับและต้องทำแบบนี้ไปตลอดกาล นักเตะในข้อที่สอง Continuity ถ้าพัฒนาดีแล้วเขาจะเข้ามาสู่ทีมชาติเองครับ นี่คือบทสรุปที่เราต้องทำตอนนี้ตอนนี้ผมได้ยินข่าวเกี่ยวกับเรื่องลูกครึ่งไม่ลูกครึ่งให้ให้หยุดซะครับ คนที่มาบอกว่าลูกครึ่งลูกครึ่งนี่ผมบอกไว้เลยว่าคุณถือสิทธิ์ยังไงว่าคุณเป็นคนไทยคนเดียวอะ คนอื่นเขาก็มีสิทธิ์เป็นคนไทย คุณกำลังหมิ่นประมาท และคุณกำลังนะครับละเมิดสิทธิ์ในความเป็นมนุษย์ของคนอื่นเขาคุณกำลังเหยียดเชื้อชาติ คุณกำลังทำลายคนไทยกันเอง คำว่าเหยียดเชื้อชาติถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนต่างประเทศจริงอะ มันก็ยังน่าเกลียดนะ นี่คุณเหยียดเชื้อชาติคนไทยด้วยกันเองอะ มันยิ่งเป็นสิ่งที่ชาวโลกไม่ควรจะรับและคนไทยไม่ควรจะรับได้ ชัดเจนนะครับสำหรับคลิปนี้
ไทยต้องรักคนไทยไม่เหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเคมดีแพทริกกุสตาฟสันโอเวอร์เมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยไม่เหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทางเคมดีแพทริกกุสตาฟสันโอเวอร์เมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร